บอลนะครับไว้เกี่ยวตะขอ แทนโฟมโคตรทนเลยนะ โคตรทนเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับมีคนบอกว่าเอ้ยโฟมดีกว่าเฟียบบอลปลาไม่กินนะครับกินหรือไม่กินเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็เกี่ยวเนี่ยเห็นไหมเกี่ยวตะขอแบบนี้นะอืม นะครับเกี่ยวตะขอแบบนี้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว กว่าจะได้รอมานานมาก เฟียบบอลทำหน้าที่ของมันได้ดีครับ เฟียบบอลเฟียบบอล เฟียบบอลเฟียบบอลมาแล้วปลานิลตัวเบ้อเร่อเลย นี่ไงดู ใครว่าเฟียบบอลไม่กิน เห็นที่ติดปากปลานิลไหมนี่เกี่ยวเข้าไปในปากบนเลยนะ ได้เว้ย ไซส์กำลังสวยๆเลยโบโบเลย นะโอ้โอเค ปล่อยลงคืน เห็นไหม เกี่ยวเฟียบบอลแค่ ลูกเดียวนะตะขอเมื่อกี้นะอ่ามันติดมันกินปากบนนะครับนะก็ถือว่าโอเคพอได้ครับผ่านไปด้วยดีครับ เฟียบบอลใช้เกี่ยวตะขอ ทนกว่าโฟม เดี๋ยวผมจะลองตีล้าง เหยื่อที่อยู่ในตะกร้อนะครับว่าเฟียบบอลจะหลุดไหม นี่ อันนี้เฟียบบอลนะ ติดเหยื่อเดี๋ยวผมจะลองตีล้างเหยื่อดูว่ามันจะหลุดไหม นี่ ตีอย่างแรงเลย นะ เหยื่อหมดไปแล้วนะแต่เฟียบบอลยังอยู่ เห็นปะ ก็เท่ากับว่าใช้ซ้ำได้อีกยาวเลยอะนะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่แบบเอ้ยเกี่ยวโฟมแล้วแบบ ขี้เกียจมาเกี่ยวบ่อยๆเพราะว่าถ้าเป็นโฟมตีสองทีตีอย่างนี้ทีเดียวก็หลุดแล้วนะเอออันนี้ตีไงก็ไม่หลุดประหยัดดีครับ เยี่ยมเลย